สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ inazuma eleven Striker 2013 ครับ เราจะไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้รางวัลอะไร จะได้เป็นพวกยาแล้วก็ ลูกบอลนะครับ สำหรับวันนี้จะไปเจอกับทีมไหน เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับ เอาละครับ เราจะได้มาแข่งลากยางกันก่อน
Okay.
สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เราก็ส่ง สำหรับเราก็ส่งเทนมะนะครับ ลงสนาม โอ้โห ลากยางไปได้ไกลกว่าเยอะครับ โอ้โห บึดจับบึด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 เรียบร้อยครับ โอ้โห แซงมาไกล ชิวๆครับ ชิวๆชินซุเกะสู้ๆชินซุเกะบอกสู้ๆครับ โอ้ยทำไมพวกแกยืนอยู่เฉยๆกันวะ ให้ฉันลากอยู่คนเดียว เพื่อนทั้งทีม ไม่มีใครช่วยครับ ลากอยู่คนเดียวเลย เรียบร้อยครับ แต่ก็ยังชนะไปได้เหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยครับ ชนะไปแล้ว ชนะไอ้หนุ่มผมทองไปแล้วนะฮะ รอบนี้ เรา ไปกันต่อนะครับ ไปแข่งกับโรงเรียน อื่นต่อนะครับ มาลุ้นกันก่อน ไม่รู้ว่าจะเจอโรงเรียนอะไร เรามาหมุนเอาโชคกันก่อนครับ หมุนสล็อตเอาโชคก่อน ได้เลยหรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะไม่ได้นะฮะ ถือว่าหมุนเล่นๆไป เอาละ จะเจอแล้วล่ะ ตอนนี้เหมือนจะเจอแล้ว โอ้โห พบกับทีมของ F4DT นะฮะ
Okay.
F4D หรือ F4D มันมี2ชื่อ สำหรับทีมวันนี้เราก็เอาทีมเดิมนะครับ เป็นไรมงเดิม ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ มา โอ้ เป็นศึกระหว่าง มนุษย์เจอกับทีมเทพนะครับ ทีมเทพ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนาะรอบนี้ เราก็เอา ศูนย์นี้เป็นศูนย์หน้าเหมือนเดิม นิชิกิมานะครับ ที่ ชินซุเกะ เอาละส่งมาให้กับนิชิกิ นิชิกิ โอ้ยังครับยัง มาที่เทนมะ เทนมะไม่รู้จะส่งให้ใครต่อ เรียบร้อยครับ พี่เบิ้มเรา เบรกแอฟฟอร์เดทีได้ คุรามะครับ
ไว้บ่ลองไปถามพี่
คุรามะตั้งท่ายิง
ว่าตอนนี้
ไซวินโด V2
ใครนะใครอันมั่นไหม
โอ้โหพี่ยักษ์เรา โอ้โห คลื่นวาลี
ไปมั้งคันนี่
กันได้ครับ เชเดอร์
เรามาเอาอุปกรณ์
ประตูทีมนี้น่าจะอืดป่ะเท่าที่ดู เรียบร้อยครับพี่เบิ้มเรา หรือว่ากำแพงเมืองจีน เอาละ มาที่ชินโด ตั้งท่าแล้วตั้งท่าใส่ก่อนเลยเรา บุกอัดเข้าไปอีกฟอลเตชิโม ไป พี่เบิ้มเรา อันติมาเลยครับ โอ้โหหมัดทุบบอลเรียบร้อยครับ แบนครับแบน โอ้โหประตูเหนียวจังว่ารอบนี้ ไม่เหมือนทีมเมื่อกี้ครับกระสอบทรายประตูเป็นกระสอบทราย โอ้โห เตะ ชิง1 2 3 4ไปที่ประตูแล้ว สังโคคู่เรา เอาท่าสองรับก่อน กำแพงธรณี โอเคครับมาที่กองหลังเราพี่เบิ้ม มาที่คุรามาอีกรอบนึง เอาละยิงไปลูกนี้เป็นไง ยังครับยังโอ้โหแอฟฟอร์เรทีมาแล้วลูกนี้ เฮลาสวรรค์นิ่งนิ่งหมดทุกคนนิ่งหมด เอาละ เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน ไปที่ซูรุงิ โอ้โหโดนพี่ล้น ใช้ตีนยักษ์เหยียบครับโอ้โหแบนเป็นกระดาษ A4 เลยทีเดียวเชียว นี่พี่เบิ้มเราได้อยู่ ไปที่ชินโดอีกรอบนึง มาที่คุรามะชาร์จแล้วตอนนี้น่าจะได้ยิงอยู่ โอ้โหโดนกองหลัง เบรกหรือเปล่าเอาได้อยู่ครับ โอ้โห เลี้ยงหลบกลางอากาศ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้ประตูโอ้โหไม่ได้ยิงจ้อย เอาแล้วครับโดน ทางเซลล์สวนมา โอ้โหโยนข้ามฟากมาติดพี่เบิ้มเราครับพี่เบิ้มเรา โดนแย่งไปอีกรอบนึง อิชิกิ นี่ โอ้พี่เบิ้มเราทำงานดีครับวันนี้ สกัดได้หลายคนแล้ววันนี้ ชินสุเกะวิ่งหนีอยู่ รอพลัง อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
我に力を。
ชาร์จรอเลยดีกว่าเราชาร์จรอ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เอาละ เตรียมยิง จัดไป กระโดดลอยฟ้า โอ้พี่ยักษ์เรา คลื่นวาลี โอ้กันได้อีกแล้ว เหนียวจังวะ เห็นมาแย่งมา เรียบร้อยครับสไปเดอร์วิน โอเค โอ้โหหลุดพี่เบิ้มมาแล้ว สวยแล้วเฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไฟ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 โอ้ร้อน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  สั่งโกคูเรารับได้อยู่ครับเปิดไปลูกนี้ เฮ้ยออกจ้อย
ボールがタッチを割りました。ゼウスボールで試合再開です。
มาละ กองหลังเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ได้อยู่ ไป มาที่ชินโดอีกรอบครับ โดนแย่งไปแล้ว โอ้โห กระแทกลูกนี้น่าจะฟาวนะ กรรมการไม่น่าจะเห็น คลีโนเรียบร้อยครับสวย เปิดไปที่ชินโดอีกรอบชินโดเปิดไปให้ซูรุงิโอ้โดนพี่ล้นกระแทกอีกแล้ว พี่ล้น นิชิกิได้แล้ว เรียบร้อย เอาละซูรุงิได้ยิงแล้วลูกนี้ อ๋อ เตรียมอัด เดวิลบัสเตอร์ น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ ยักษ์ใช้ หมัดกับปั้น ยักษ์โอ้โหกันอยู่อ่ะ โอ้เหนียวจังวะ จบไป สกอร์0-0ก่อนนะครับตอนนี้ โอ้ประตูเหนียว จาก เหนียวมากกว่า EP ที่แล้วเยอะ
さあ後半戦始まりました。
แต่รอบนี้แอฟฟอร์ไดทีดูจะหงอยๆนะไม่มีผลงานเท่าไหร่ โอ้โหคุรามะโดนครับโดนเสียบไปแล้ว เปิดโหมดซุปเปอร์ไซย่าเลยเราไป ยิง ซูรุงิเราสไลด์ไป ยิงไปก่อนลูกนี้ยิงไปก่อน แต่ประตูเขาก็ยังเหนียวอยู่ โอ้โหสไลด์คู่ครับลูกนี้ฟาวเฉยเลย ทางเซลซูเดสเปิดครับ เอาแล้วครับเปิดมาแล้ว โดน ชินสุเกะไปที่นิชิกิ
両者とも一歩も譲らない。
นิชิกิเราชาร์จตั้งแต่ครึ่งสนาม เอาละ ซูรุงิโดนตุ๋ยไปก่อนเมื่อกี้ นิชิกิ โอ้โหฝั่งนั้นเปิดโหมดซุปเปอร์ไซย่าแล้วเฮ้ย อ้าวเลี้ยงออก โอ้โหอะไรวะ นิชิกิแย่งมาได้อยู่ โดนแย่งเหมือนเดิม มาแล้ว โอ้โห โดนกระทืบนะครับ เรียบร้อย จมดินไปลูกนี้ ชินโดโดนพี่โลนเบรกแล้ว โอ้โดนสหบาไทยแล้ว
ここは止めた。
เอาละ คุรามะยิงไปลูกนี้โอ้โหชินโดวิ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ซูรุงิ ส่งกลับมาไม่มีอะไร เอาละเทนมะ โอ้โห ชุลมุนชุลเกก็ไม่ได้ยิงสักทีรอบนี้ นิชิกิก็ โดนครับโดนหรือเปล่า เอาได้อยู่แย่งมาได้ครับ โอ้โหสเต็ปกระโดด 1-2 กลางอากาศ แล้วก็ผ่านไป เอาละซึรุงิ ได้อัดหน้าประตู โอ้โห โดนเบรกไว้ก่อน นะพี่เบิ้มเราสวย เปิดมาที่โอ้โหโดนทางเขาบล็อกไว้ครับไม่ได้บุกต่อ ไอ้ทางเขาก็มีพี่เบิ้มนี่หว่า โอ้โหมาคนเดียวอะเอานะครับมาอยู่ที่แอฟโรไดที ไอ้โดนคิโนะสกัดไป เรียบร้อย โอ้โห สังคูเราได้อยู่เปิดไปครับลูกนี้ คุรามะ
邪魔だ。
โดนครับโดน โอ้สไลด์ คลิก โอ้โหแอปเปิลได้ทีมาแล้วครับลูกนี้ เป็นลูกแรกที่เขาจะได้ยิง โอ้โหตายละตายละ อ้าวได้อยู่ครับ ไม่ได้ยิงครับ นึกว่าจะเสียแล้วลูกนี้ พี่ล้นเอาโดนสกัดครับ โอ้โหทางเขาเปิดไกลว่ะทางเขาเปิดไกล พี่เบิ่มเรา วีว่ากำแพงเมืองจีน เรียบร้อยเรียบร้อย ไปที่สุรุงี้อีกรอบนึง โอ้โหโดนสไลด์ โดนพี่ล้นลงโทษนะฮะ เอาละชินโดว่าไง สู้เขาชินโด โอ้โหถ้าไม่สู้ครับ โอ้พี่เบิ้มเขาโหดกว่าเยอะ แผ่นดินไหว เรียบร้อยครับปิวไปก่อน เอาละคุรามะเลี้ยงเดี่ยวมา คงต้องยิงเองแล้วล่ะ ให้ซึรุงิยิง โอ้โหเวลาจะหมดแล้วว่ะ ครึ่งหลังจะหมดแล้ว เอาลูกนี้น่าจะตัดสินแล้วล่ะ ไม่รู้เข้าหรือเปล่าเดวิลบัสเตอร์ ไป ชินโดอัดดิ สองเด้ง ฟอร์เตชิโม เอาละประตูว่าไงครับประตู ยักษ์ กับปันยักษ์ โอ้โหแตกครับเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้ว โอ้โหกว่าจะทะลวง คนยักษ์ได้ เวลาเกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้ หยุดแอฟฟอร์เดทีให้อยู่ด้วยนะครับหยุดไม่ได้ ซวย เอาละเทนมะ โอ้โหโดนแย่งว่ะ เทนมะใช้เทนมะได้ด้วยว่ะนึกว่าโดนแย่ง อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ไป มาที่นิชิกิ และแล้วก็หมดเวลา สรุป ผลการแข่งขันนะครับ raimon go ชนะเซลสึไปด้วยสกอร์1-0โอ้โหเกือบยิงไม่ได้ โคตรแข็ง เป็นทีมที่ โหดซะเหลือเกิน สำหรับ Inazuma Eleven Striker 2013 นะครับ ใน EP นี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายครับ